ครับพี่น้อง ฮ้อนครับ โอ้ ช่วงบ่ายฮ้อนแฮง
เอาแก้แดด
ตำบักหุ่งกัน ตำบักหุ่งเผ็ดครับ โอ้ งานเพิ่นก็ฟานแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ ถาดเต็มถาดบักใหญ่เลยนี่
เศร้าเสียนเลยเนี่ย ถาดงามๆ
เออ เส้นๆ งามๆ เออ โอ้ สวยๆ ครับผม
วัตถุดิบ พูดปูน้อย
เบิ่งทีเด็ดครับ ทีเด็ด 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 นี่ครับ ทีเด็ด โอ้
ได้เป็นโตเลย
ปูน้อยครับ ตำให้มัน
แล่นรัดตำกดเลย
ไตค่าพระธาตุเลยเหรอครับนี่ โอ้ ในการนะครับผม แก้ฮ้อน แก้ฮ้อน แก้แดด ฮ้อนโพด หาได้กินครับผม โอ้ คักแล้วครับ
ใส่กุ้งแล้ว
ไป ตำบักพริกก่อน นี่เราคลุกเข้ากันเลย มาครับพี่น้อง นี่ พริกแกะแล้ว แล้ว ไป เผ็ดๆ เอาแบบเผ็ดๆ สาก สากอยู่ใส่สาก เออ
เอ้ย สากไหนนะ
โอ้
นี่บอกไว้เอาไว้
ทอดปลาแห้ง เออ ระวังให้ดี
โอ้โห ดี
ไปอีก โอ้
ใส่ลงไป
หอยเชอรี่ อ๋อ ใส่แนวเสียบบัดนี้
เสียบ
หอยก็มี โอ้ ครบเครื่องตัวนี้
มันเป็นตำปลา
แกะตู้เย็นออกมาครับ เห็นพอดี
คุณน้ำไม่
โอ้ ขอทา ขอทา ขอเรือ เรือ เรือ เนาะ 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 เนาะ
โอ้ หอยผู้ใดในตู้เย็นเฮานี่ เลย อันนี้ไว้แข็ง
ปลา นัว นัวครับผม
นะ มากดใส่ตัวหนึ่ง
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
กดกินเงี้ยนั่นแหละ นั่นกับปู นะ ใส่มากเลยนะ
อ่ะผม ตำ ตำ ตำแล้ว ตำแล้ว หอย หอย เต็มหม้อ ดำลงไปเลย
บ่เว้าหลาย
โอ้ หลายยายหัง
เอาแล้วก็ไป
เอาแล้วก็ไป
ไป
เออ
เออ
เอาเด้อ โอ้ ของตองครับนี่
นี่ เบิ่งประถาด
ประถาด
กินแก้ช่วง ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด ตายแดด
แห้ง แดดแห้ง
แดดแห้ง ตำบักหุ่งเผ็ดครับพี่น้องเอ้ย เต็มครกเลยครับ ครกเบยไง ยอด สุดยอด
ทอดเป็นบ่
นี่ครับ นี่ของแท้ตัวนี้
มา เอาบ่ใส่ดอกแบบกวดหน่อยมันบ่คัก
ว่าเห็นบ่แม่
ใส่แบบนี้ไปเลย ใส่แบบกระติก
กระติกไปเลย
เออ เอา ยก
เอากันครับ ยกกัน เต็มครกครับ
โอ้ หุงเฮิม หุงเฮิม เอา แจ๋ว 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 พี่น้องเอ้ย
มีหอย
หอย
มีหอย มีปู
มีทุกอย่าง ทอดปลาแห้งทอดหยังมีเบิด
ของพิเศษคือ
เนี่ย ปู
กระถิน
กระถิน ห้วยนา อ่ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งบัดเทใส่พระธาตุ พี่น้องเอ้ย
เบิ่งพ่อค้าเด้อ เบิ่งคนตามกันเด้อเพิ่น
เออ พ่อค้าเก่าเด้นี่ ไป ไป ไปเทใส่พระธาตุเฮา เนี่ย เอากัน โคกอันเนี้ย น้องเอ้ย
โอ้
ดำลงไปเลย หิวข้าว หิวข้าว
แห้ง
มันบ่ส้ม มันบ่แซ่บคือสลัดบ้านเฮา สลัดอินโด ฝาด <laughs> มันยังบ่สุกหรือเปล่าวะ
น้องเอ้ย
ใส่เข้าปากเลยดีกว่า
โอ้
หนึ่งเลยดิ คือมีหอยเชอรี่นำวะ
น้องเอ้ย ห้วยนานะ
ห้วยนาแน่นอน
เซียน เซียน จัดดู เดี๋ยวมันไหม
หยัง
กระปูไหม เห็นมันเลี้ยวตัว
โอ้ย ผี
เดี๋ยว นะ
นมเสร็จอยู่ไหน
นมเส้นอยู่ผู้ข้างอันเสา
ใส่อีกว่าบักอีเสีย
ผักนี่ก็กินกับ
อยู่มาเป็นอาทิตย์แล้ว
แกะบ่
นี่ครับ เด็ดสุด เอาไตอีกตัวนะ
เอา
เออ
ไตอีกสองตัวนะ
สองตัวนะ ครับ สดๆ เออ
ตอกเลย ตอกเลย
เดี๋ยวหมดรถ
ตอกกดไม่เลย มาครับ โอ้ นี่ ปู
โอ้ โอ้
โอ้ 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 ใส่ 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 โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ มาเด้อ
พอกัน พอกัน พอกัน
โอ้ โอ้ ยัง
เออ ไตออก ไตออกไปแล้ว
กิน กิน กิน
จะบ่ได้กิน พอ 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 พอ
ไป
เอากินครับพี่น้อง กิน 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 เนี่ย แดดร่มลมตก แดดร่มลมตก เอาพี่น้อง
มา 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 มา
มา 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 พี่ กินข้าวเขา เดี๋ยว
ครับ
ย้ายมุมก่อน กินหลายคนครับผม แซ่บ
เอาตามออกไปเลยค่ะ
เอา เอานี่
ออกแล้ว
ไอ้บ่
แซ่บๆ ครับผม แซ่บ
ก็ลวกออกมา
เออ ลวกไหม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่น ปลาไก่เรา แกบักหอย เออ กระปู กระดาม
กระดาม ครับ สาพื้นบ้าน
สาพื้นบ้าน
เอาเลยครับ
เออ
กระดาม
หนาวๆ หนาว คุยตำบักหุ่งกันนะ
คุยตำบักหุ่งไงพี่น้องมันมึงเนี่ย
เออ เบิ่งพี่น้องเอ้ย
ขอน้ำแข็งหน่อยนะ
เออเอากล้ามนอกได้เด้อล่ะ
กินแบบโหดครับนี่
ยำ
เฮ้ยบ่ต้องเอาออก
โหด บ่ได้เด้อโหดเด้อ
ให้มันรีบ
โอ้ยแต่ปลาคอยังยำได้ดอก
ไปรถ
เออ
อุ้ยต้มปลาคอแซ่บๆนะต้มปลาคอแซ่บๆสองตัวนะเขา
ไปในปากไปเลย
นี่ครับหอยครับนี่ปนกับหอย
กินหัวปลาคอเมื่อสองหัวเลย
ปนกันเลยครับนี่
เบิ่งพี่น้อง
เออ
เบิ่งครับบาด
เอาใส่
โอ้ยำ
ก็อยู่ถัง
โอ้ย
กรอบกรอบกรอบครับ
มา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 
มาพี่น้อง
เดี๋ยวนี้น้ำ
เอา กิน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 
กินกินไปไป
ผมถ่ายคือเอาแล้วครับ
เดี๋ยวไป
ตากล้อง เบิ่ง กินเลยครับ
อืม
หลายคนครับผมมันได้แซ่บ
อูมามิอูมามิ
กินผู้เดียวบ่แซ่บดอกกินอยู่ห้อง
โอ้แล้วก็ไป
เออ แล้วก็กิน
นี่ก็มี
โอ้ไปแห้งครับไปแห้งนั่น เออ ไปแห้งไปแห้ง
ค่ะเออหลายกรอบ
แห้งใส่นะ
อยู่ที่สูตร
เจียวอันนั้นออกเนี่ย
อืม
เออเอาพี่เอา
เออ
นี่
แคลเซียมเยอะ
โอ้เหงื่อแตก
แคลเซียมเยอะเติมแคลเซียม
อ่ะ กล่องไทยกล่องกิน
เออ เอามากินข้าวเที่ยงกันพี่น้องเอ้ย
ข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง
เข้าใบสาม
เอาใบสาม
เขาง่าย
ใบสามครึ่ง
เขาง่ายหรือเขาเท่าอ่อนบ่
ใบสามครึ่งเรา
เรียนนี่ละ
กินเรียนนี่ละกินแก้แดด
กินประสดแดด
แดด
แดดฮ้อนโพด
นอนเลยปะ
กินตำมะฮุงประสดแดด
เดี๋ยวพายุ
ย่อมย่อมเออ
แม่นบ่
คันจอง
จอง
ครับ
จองมันเฮาอะ
คันจองมันเฮานั่นเนี่ย
อย่าหามามัน ใบนะ
แต่มันฮ้อนครับมันก็
เออเอาเลยเอาเลย
ธรรมดา
เออ
เอาไปเลย
ห้วยเนี่ยห้วยเนี่ย
เออบัวห้วยโอ้ยลืม
คนไทยตัว
หอยไปแล้วรอบนึงแล้ว
ลืมเด้งได้นี่ โอ้ยหนานะ
บักทั่วบักทั่ว
หอยไปรอบนึงแล้ว
ตัวสตอ
เออต่อ
กินเลยครับทำยังไง
สตอน้อย กูได้ เอ้ยเสียบตะปาไกลแล้วเหรอรถหัวม้วนเอาม้วนเอาพี่น้องเอ้ย
เออ
เอาตัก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 
โอ้แล้วก็ไป
ทำกินสมซื้อแล้วเออโอ้นี่ก็ได้เว้ย เจ๋ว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  แซ่บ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 อู้ ดำกระดำ มันดิ แต่กวบ
อืม
เอาดีๆนะจังหน่อย
ทำดี
ทำดีๆครับผม แบบดีป่ะ
อืม
เนี่ย
กินกินไปไป
โอ้ปูแซ่บเลย
ไปกินกิน
ปูเสียบแล้วมันแล้ว
เออ
เออมันดีว่ะ
มันมันดีไหมตัวนี้พอแล้ว
ว่าถ่ายออกกันแล้ว เอาดีท็อกสองมือแล้ว
สามมื้อแล้ว
สามมือแล้ว
ถ่ายกีมาแล้ว
ดีท็อกมันออกแล้ว
ลวก
เหยื่อปลา
ปูกระดำ
จังหน่อยแซ่บอยู่ลวกแบบ
เหยื่อปลา
อันน้ำห่อนเลย
เสียงอย่าง
นี่
เสียงรถตา
เอาพี่น้องมามา มาเด้อ มาเด้อ
ขอบคุณ
กินส้มเล่นซื่อดอก
ขอบคุณเนาะ จักมื้อแล้ว คุณกินเนาะ
ข้าวเที่ยง
เที่ยงก็
เอาง่าย
เข้าดอก กินเล่นซื่อเลยล่ะ เออ
ขายหาอยู่แหละข้าวเหรอ เออ
แซ่บ
มันเลยไม่กิน
เออ
ใจเย็นเลย
เจ๋ว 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 เจ๋ว
มันบ่สด
แซ่บนัว ไอ้สำรวจห่อหนึ่งเมื่อกี้นี่
ห่วย ห่อหนึ่งเลยติ
เนี่ย
ใส่หน่อยตัวนี้
รสห่อหนึ่ง
ผงนัว
นัว ผงนัว ผงนัว
อืม
เออ แกะใส่เลย กินเบิดเลย เรื่อยๆ ครับผม
ไอดี ไอดี
เรื่อยๆ กินไปเรื่อย กินไปเรื่อย โอ้ แดดก็แดด พอแดด
แซ่บอยู่เด้
ฮ้อนคักครับวะ แดดก็ได้
กินอยู่
เออ เนี่ย ใส่ดึบๆ ดึบๆ ดับๆ
โต
แซ่บครับผม อ่ะ สิเบิดแล้ว ขออนุญาตกินนะก่อน <laughs> ไปแล้วครับผม คือเก่าแล้วครับ
ลาเลยปูน้ำดีไหม
เออ
เซียนคนหมั่นครับผม
ล่าด้วย
กดไลค์ กดซับ กดหยัง เอ้า
เออ
คำอำลา
คำอำลาครับ
เบิ่งครับพี่น้อง คำอำลา
อืม
เออ แจ๋ว สุดยอดครับผม